สบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวตีบสะอาดทีมงานอินดี้เนาะพี่น้อง คือเก่าพี่น้องหาหน่อไม้คือเก่าชีวิตสองสาวไทยวะเนาะ ปะเขาบ่อยากไปนะสิไลอีบ่ตี
ไอ้จาก
เออก็แข้งอยู่ได้ตี
ไม่แก่บ่แข็งจังได้
แค่ตรงนี้ เผื่อมาบ่อยากย่างนะ
ตายมึงตาย เอาเห็ดมึงเห็ด มาแดงไผ่คุกกู
ใส่กูได้ใส่กูได้ตี แป๊ว จะสิจะสิยังสีบ่ได้ค้ามาอีกแต่ว่านะ ไปคุณด้วยแต่ว่า เดี๋ยวค้ามาอีกเลยขาสั่น อีพออีแม่ป่านนั้นสิไปตัดขึ้นมือ
มึงก็ละมากเสียมที่ซักไปเด้ออ่า
เออไม่ใจเย็นๆกูกินกูจะกระตก
มากเสียมเขาสิเหียบเจ้าหน้าอุดตอกตะปูอยู่ อ้าวหน่อไม้พี่น้อง
มาละตีบมาเลย
กูสิไปจังไดบาดนี่ไป
จะเฮ็ดแบบคอยตี้แต่ก็เอาโทรศัพท์ไว้ในถุง
เฮ็ดมึงเฮ็ดเฮ็ดมึงเฮ็ด
พอใบทางเขาไปตัดมือเท่งหยะกูนี่
เออเหยียบตัวนั้น จะสร้าง ไปพี่น้องเราจะขาน้ำกันก่อนเนาะ พี่น้องเขาเห็นแน่นอนหนึ่งเนาะ แต่ว่าหมูบ่มีคนซับ เดี๋ยวเราสิซับเองเนาะ อ๋อ ฮะ ไม่ ได้เซย หมูเดียวก็ได้นะคนอยากซับ ดิพี่น้อง เป็นโตดมันมาใหญ่ดอก ไปว่าจะเอาปู
น้องมีพี่น้องเอ้ย
กูว่าเอาแต่โตดแต่เต่ามึงมาเอาโดด
บ่ สู่ต่อยได้กูก็บ่อยากไล่เลย
งานกับซองหนอ
โอ้แน่นอนนะกูสิซับเอาเด้อ
เอ้ย
หน่อใหญ่เห็นมาข้างใน
คน งานนี้เองเหรอ เออ
โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้ ใหญ่เลยเนาะ
ใหญ่แล้ว
โอ้ ออกสู้กันทับหอดโคตรนี่คนนั้นนี่ ถามแล้วมาหน่อยใหญ่มาเอาออกแบบน้อยเดียวนึง
เสียมกับเขาเชื่อเนาะ ไหนเสียมไปมา
จากเสียงอยู่ที่ซักอยู่นะเนาะ
มึงหาอีหยังอีหยังตกอยู่ในนั้น
ได้ยัง
คือแนวตกคือแนวเสียเอื่นอีเขียวไปวะ
ก็เสียอีก อู้
อ้าวจะเป็นจ้า
สาวตีไปไง
อ๋อพี่น้องบ่อาต่างกันไหนบ่
เออ อืม
เบิ่งสิซับให้อ่ะ
อืม อืม
เฮ็ดอีหยังนี่
เฮ็ดขาเบีย
เบื่อ โอ้โอ้โหมันเห็นเด้อ ตาดีแท้อะ
หน่อไม้มันต้องอยู่เลิกๆเข้าต้องตาดีๆเนาะพี่น้อง
โอ้ยมันมาตัวนี้เนาะ
โอ้ซับยากเลย
มีนอนั่งดินกับพระเจ้าเนาะป้าแตว เขาว่าท่านได้เขามาหอดนี่เนาะเห็นครับหน่อเดียวเออว่าท่านเห็นห้อยไผ่สับ
เอาแต่
โอ้ท่านกระลันบ่ตีบ
ตัวน้อยนี่ใช่อยู่ดีเนาะ
โอ้ย ไปออก ใช่ค่ะ เดี๋ยวพี่น้องสาวตีซับเวียน
ตัวเราว่าทางไหนนะ
ย่างเบื่อนะพระท่านได้ขวดนะคะป้าแตว
มันดูมัน
ย่าง
เอาโปกวดแห้งนะ
เออเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยค่อยเอื้อมจังเนาะ
แล้วโป ทำไมกระดัน
ฮันเด็กป้าแตวเอียงขาวๆค่ะ
แล้ววันนี้มันหนักโตมัน
ใช่ค่ะสาวตี
แห้ง
เออกับบริกรันนะเฮ้ย พี่น้อง แน่ป้าแตวไหนหนอนางดินเลย <laughs> ตูดนางดิน
นั่งดิน
โอ้ตีพี่เลยนอกง่ายมันตี มาถือถือกูสิซับ
ก็เห็นตาดีแท้
นี่ดิกูตาดี
มันดูไม่เป็น
เละปเต้เห็น
หาซับใช่ไหม มันสิออกข้างในหรือเห็นบ่กัน
โอ้ยจะซับมันแล้วก็
ใส่ข้าง
น้อง
นี่ เออเห็นบอก
ทำไมเอ้ยยังไงก็ตัวเจ็บเต้าก็ขอเอ๊ะ
ออกว่าไหนนี่ ที่จะออกแล้วบัดนี้ อ่า
ก็ออกว่ะ
อ่า
มันเอาบ่ได้ก็ซับเฮ้ย
เอาเอาเอา จะให้เดี๋ยวเอาละเอา
มันไปเบิ่งหนังเลย
เอาเอาเอา ตัวเอา
ป้าถูก
โอ้ยโยกได้หลายพี่น้องเลย โอ้โอ้จะโปสิมาอังกอ
จกเอาโดดนะเอาเสียมคอเอาแล้วก็จกเอา
เออ
ป้ายังครบแก้ม โอ้โปส่งดุดตูด
ดึงเรื่องไปกูในที่ส่งกูหาว่าออกขีบ
โอ้
ได้อยู่ดอก
เลยลงมาดึงลงมาเออ
เออ
อืม
ไปพี่น้อง
เดี๋ยวได้น้อยใหญ่เลย
เห็นน้อยใหญ่เลยเนาะ
เต้าซับหันนะพี่น้อง
ไป ป้านั่งคาตะหมาดใส่เด้อเอ้ยพี่น้อง จับโฟเห็นหน่อไม้ อันนี้หน่อไม้เพิ่น
จะได้สีเสียออกเนาะกับหมูเนาะ
มันเอาโลดเอาหัวมันดึงมาพี่ เดี๋ยวมันก็ขาดแต่มันมันขาหัวมันจะสื่อ ออกมา อืมอืมเฮ็ดมึงเฮ็ด
โอ้ยบ่ไร
ดึงออกมาอีกได้บ่ เออเอาปูเอาหน่อไม้นอเดียวเบิดปี
เหนื่อยแล้วพี่น้อง ถอนเสียงกูเนาะ
ชอบหน่อยท่านในขาเธอ ในพี่น้องว้าหน่อไม้ซาปูเขาก็ได้ซ้ำเนาะ หาก็เห็น
นี่ไหนจักหน่อละมึง
โอ้ยบ่ได้ได้หน่อเด้อเฮ้ย
บ่ได้อีตีบเฮ็ดให้กูเนี่ยนะ
ดึงออกมาโอ้ยสิให้แต่กูเฮ็ดให้มันก็ตายแล้วนี่ฮะหน่อไม้บ่ได้หาเองพี่น้องเอ้ยตะมูซับใหม่ หน่อไม้มันอยู่นอกพอแห้งเอายังเอาบ่ได้เบิ่งสิเอาให้อ่ะนะกูสั่งมา จะมันปึก
บ่ได้สิพี่น้องเอ้ยสะอาดบ่
หนากูแห้งโพงบ่ได้
สะอาดบ่มีความสามารถเนาะ
ไม่ต้องกินค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะให้กูหาให้มันเด็ก ทำไมเกินอันนี้พอแห้งสิไปซับบ่ได้อี
ใครมักสติปกดไลค์กดแชร์เด้อ
มักบ่ได้ก็แจ้
แหน่แหน่มุนนี่ตีบอกแต่กูจะมันขาอีหยัง
นี่วิ่งดอก ทำไมบ่ได้ซับทั้งขามันเลย ทางบ่ขาดพอดี
เออจบ
ผมมันก็แก่นึงก็ซับมันหอดพูมันสิออกว่าเฮ้ย
ฉันพ่อหวานจะมาขาด
ถ้าหอดกกมันก็บ่ได้กินนะเอ้ย สั่นนี่ก็เดือตายแล้ว
เออฉันพอยังบ่ขาดพี่น้องเอ้ยสะอาดซับแก่นี่แล้วที่จริงเฮาก็ซับเป็นอยู่หน่อไม้
นี่
ปลาเน่าซ้ำต้มแซ่บพี่ลอกน่ะ
ใส่ เออกระซับมันออกแน่
บ่เลยที่น่ะพี่น้องจบก็ได้บ่ได้
นี่ มันหนักจะคองเหรอ
บ่เก็บไว้เดี๋ยวเขาโอ้ถามไหนหน่อยลายเอ้ย
ยาวควงกระต่ายก็ไม่ยอมซับออก อย่าคู่ว่าเพิ่งได้อ่ะเอ้ย ใส่อีเม ไป ไงเลย เออกระเบียนขึ้นไปนี่ มันเบิดแต่เบื้องนี่ต้องย่างก็คือ
อู้ไปเตี้ยวอะไรเต็มกระตา
อะไรอีอามมามาไหลแต่หน่อยเนี้ยเอา
ไปอ่ะ
อันนี้จะเรากระโดดกระเด็ด
เดี๋ยวต้มเชฟ เต็มกระตาแล้วก็ใส่กระตาก้อยกระตาเขาอย่างมันใหญ่นะ สารเมื่อยพี่น้อง
แม่ไม่ยอมซับออกไหมเดี๋ยว
เอาไปย่ามันมันโบราณ
ไปได้หน่อยก็มูเนาะพี่น้อง
ไปไปชมจากคนเดียวเลยจากหลายๆแล้วเอาก็คือย่าง
อย่างก่อนเนี่ย อย่าง
มาพี่น้องดอกบัวขี้เบะ กำลังบานเนาะ เขาเอิ้นว่าบัวขี้เบะเนาะแนวนี่โอ้ ขาวเต็มเบิดน้อง หาเห็ดบ่ ไม่มีดอกเห็ด ฮะ กับขา อุ้ยแม่ได้เต็มกระตาเลยพี่น้อง มีแต่หน่อน้อยเนาะมีหน่อใหญ่ นี่ค่ะพี่ เอาลงจะเอาโป
น้ำถูหัว
นากูพองเบิดยุงมันกินกู พี่น้อง เมื่อยหรือบ่ ไปป่าเมื่อยไปใช้ไหมว่าไหนเต็มตามอน
ไปกินไปกินเลย
นี่เด้หน่อยนี่ มันสิโกเห็นหน่อใหญ่อีกแล้วเนาะ โอ้ยเมื่อยเลยพี่น้องเลย
นั่นหมายเหนื่อยได้พี่น้อง
อืม
มาจากดุยหมาดุยยังดุย น้ำ
งัดโลด จะออกไป
เฮ้ย
แล้วเอาปูอะไรไหลมีแต่หน่อบักใหญ่เนาะ หน่อใหม่หอดยามันลายเลยเนาะพี่น้องหอดยามันเหี่ยวเลย
นี่กระบุอึด
ยัดออกมาออกเลยฮะสิขอไปไหนอีฮะ
ใจเย็นๆจิ
โอ้ย หน่อใหม่มันบ่ได้ยากเลย ไอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ่งนี่
มันสภาพหนาค่อยแน่โอ๊ย
อืม
เจ็บตาดิพี่น้อง
พี่น้อง น้าสติเจอเห็ดผึ่ง เออ เออเห็ดผึ่งเขา เจอเห็ดผึ่งก็มองหาเอาตอนนั้นแหละอ่ะ อืออือ จะได้แต่มันโบราณเนาะโอ้มันกัดหาก้อนแก่แล้วนี่ นี่ดิพี่น้อง โอ้ยตกเลย เห็ดผึ่งเขา อย่างเขาเคยเอาตัวนั้นดิอ่ะ
เห็นหนองว่ะ
เออ <laughs> หมุนไปหมุนมาอยู่ มันแก่ได้ไหมเลย อ่ะอ่ะ ใส่ซ้ำสีดอกเนาะพี่น้อง
จะมันเดิน
ไม่ยากแล้วเขาดึงเอามันก็ออกมาจากกันเด้อเขาเด้อเอา ไปเลย ไปเต็มตาหน่อไม้ก็ดิ ไปพี่น้องตัวนี้ออกมาแล้วเนาะเมื่อยแห้งซาโปไปโอ้
เบิ่งหัวคนนี้พี่น้องเอ้ย
หน่อไม้หมกใหญ่เนาะ ถือหน่อไม้โซ่ไปดับปกเลยเบิ้งสองอัน
เบิ่งหน้าคนนี้
ไปแล้วใหญ่ๆนะนี่ มาสาปูพี่น้อง นั่งก่อนอีแม่ยานเมื่อยแห้งนั่งก่อน
หน้าเขาบ่หัวหยุงไปส่งอ่ะ มึงก็เมื่อย
อ่าพี่น้อง ถือกระต่ายไปสินะบ้ง
มาตีของปะแตวเอามาตี
ว่าเห็ดอีแม่ละหลายบักกะลายนะพี่น้องกู อ้าวหนักเลย
กระลองยังก็มันจะกระเตะ
อ่าสาปู
ติดเอาเป็นน้อย
ถือทำไมเนี่ยตีก็ยาได้ขอเอาหน่อย ขอเอาหน่อยนี่ หน่อยหน่อยกับผู้ที่ต้มเซฟเนาะ
เสียประตู
ไปผู้ มาเนาะมาหมอนี่
มา
มีอะไรทั้งเห็ดเผึ่ง
อันนี้ว่า จะอาบ่เอาแบบจะสิเมื่อยแห้งบ่อยากหมุนไปซับเพราะผู้มือเจ็บ
โอ้ ก็ตะปูตะปีเขาก็เอาเลย
มือบาดเบิด
ไปพี่น้องเขาสิเมื่อยุ่งหลายหลายครบหนาขอยโปจนเบิด โอ้ยแม่ย่างก่อนเด้อ บอบอบอ บอพ่อเดี๋ยวไปผูเมื่อเด้อไอ้ผูเต็มกระตาเด้อ
เมื่อซาปะแตวเมื่อยเลย
ไปอาโป ไปพี่น้องหาตอนขามครัวเลยเนาะ
ที่ห้ามมาใหม่ที่ห้ามพวกเก็บ
เฮ็ดมึงเฮ็ด อีแม่จะคือว่าขามองมันบ่มีอันนั้นผู
แล้วก็บ่อยากจ้างที่จันสีที่ห้าม
ไปถามผู้ดอก
เนี่ย มองมันจะจะไกลฮะ
ยังบ่ได้อีดอกครัวใจบ่ได้
มันมีแต่ไม้เต็มอยู่ เอามึงเฮ็ดจะได้มึงเฮ็ดมือ มึงก็เตรียมกระตาไปก่อนนะนี่ สาวเบิดเนาะ ไปพี่น้อง
ตากูได้จับมาเงินไม่กูได้ก็ตีบ เงินกระตาให้กูได้ได้
อันนี้ซ่านี่ คนขามได้กับตายังวัดนี่ ก็จะได้ไปพี่น้องขามก็เด้อ เอออีเมลแล้วไปย่างขามแล้วมันมีเกิบพี่น้องเอ้ยตรงนี้เมื่อยแห้งบางย่องครบหนาข่อย เพื่อโอ้วัดทางหนาทางขาง เมื่อยลาย
เป็นอุยุพี่น้อง <laughs> จะฝากมา
เออเสือปู นั่งพักผ่อนก็เนาะ
ผมกับยุงยุงต้องมายุง
ไปหน่อใหม่คนละกระตาเมื่อ
ดอกใหญ่นะ
เมื่อยได้
เอาจะเอาไปเผาพี่น้อง <laughs> เอาไปต้มเสิร์ฟ
เขาอ่อนเกียงเสร็จ
อาจะอีเมเนาะ
ต้มกินกระปุ่น
เออเออ หมดสมได้ได้
ขนาดซ้ำนี้ยังเมื่อยแล้วไปตัดขมืดผู้ใดเนอสีอันนั้นถาคนก็สาวติ๋ว
หนาสดเด้อเหมือนนี่พี่น้องอย่าตื่นพอเด้อ
ก็สดคือกันเห็นไหมทั้งสดทั้ง
เอ้ย โห
ทั้งสดทั้งเสา
แม่งอันนี้
ไปฉันยังว่าเมื่อยเลย
เดี๋ยวจังหวะไปตัดขมืดอย่างเจ็ดแปดชั่วโมงสิไหวบ่เนาะพี่น้อง
อะไรนี่เนาะ คลิปนี้เป็นคลิปมาหาหน่อไม้อีปลาคือเก่าเลยพี่น้องเลย
เขาก็จะได้ปิดคลิปเลยเนาะพี่น้อง
แม่น ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจเบิ่งคลิปต่อไปสติสะอาดเด้
มีแต่คลิปห้าหน่อไม้กับ มีแต่คลิปหน่อไม้กับคลิป
อ
กินตำ
ตำ <laughs> อย่าฝ่าเบื่อกันเนาะบ่มีคลิปสุดท้ายเบิ่งเขาแต่ป่าหาแต่หน่อไม้แต่ละมื้อ
หลายเยอะแต่บอกได้หลายคนมา ชีวิตอ่า
มันบาน <laughs>
ผู้สาวบ้านนาเนาะแนวนี้เดี๋ยวพี่น้องชีวิตผู้สาวบ้านนาเขาก็
เดี๋ยวก็หอด
บ่ได้ไปในหมอกในเมือง
เดี๋ยวก็หอดยามดำหน้าเนาะก็เสียท้ายแต่ให้หน้าไอพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อบัดนี้ ไป คลิปนี้ฮะสิได้จบไปเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝากพี่น้อง
กดไลค์
เบิ่งโฆษณาสติสะอาดเด้อบ๊ายบายพอกันคลิปหน้า
กดแชร์
พี่น้องเอ้ยซีโอ
ยังสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สัตว์ สัตว์ขี้เอา
ครั้งแรกในชีวิตเนาะเห็นพวกนี้ไปหาหน่อไม้โดยที่เฮาบ่ส่วนทุกไปจักเทื่อนะ
โอ้ กูกับมาสวดมึงอีกนะกู
<laughs> หาก็เทื่อเดียวสองเทื่อสู้
ไปกระสะอาฮะก็มาพี่น้อง
เห็นอยู่ที่หาหน่อไม้มาเมื่อยผู้จนมือซอยสู้กะแก่แก่มาคนตู่คนเตียงเพิ่นสิเอาเมียพี่น้องเพิ่นสิเห็นหองหอ
สู้กลับไปนอนน้ำกูเลอ
ไปอันนั้นได้ละไปเกียนหน่อไม้เฮือนได้เลยสิเป็นคนของใส่สุด
ไปไปไป ยังโฆษณาไฟยังอยู่นี่
เอื้อยของไปในเตียงเขาไปเกียนให้เอื้อยแน่เอื้อยสิตก
ไปพี่น้อง เอามาถ่ายต่อนะ
หาเบิ่งรถห้องกู
แต่ว่าคลิปมันจบแต่อยู่ป่า
ห้องกูคักโลดสู